จะเป็นยังไงถ้าผมเอาชีวิตรอดในเมืองหิมะ เป็นเวลาหนึ่งร้อยวัน ผมจะอยู่ได้ถึงไหม และจะอยู่ได้กี่วัน ในเมือง Minecraft เสนอตอน เมืองหิมะ ภาคเอาชีวิตรอด จ้าเอโคนิชิวะจากเมืองหิมะด้วยนะครับทุกๆท่าน วันนี้ผมก็ขอสวัสดีทุกๆท่านด้วยนะครับ เราจะมาเอาชีวิตรอดในเมืองหิมะกันนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ท่ามกลางเมืองหิมะที่มีแต่หิมะทั้งนั้นเลยนะครับ ผมก็จะขึ้นไปดูบนเขาก่อนเลย ว่าเราอยู่ในสภาพแวดล้อมหิมะจริงๆไหม คือเราไม่ได้เฟกอะไรเลย ตอนนี้เราก็จะมาสู่ อี พี ที่สองแล้ว ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ดูและติดตามคลิปที่แล้วผมด้วยนะครับ นี่นะผมยอดเขาที่เราอยู่ท่ามกลางเมืองหิมะ คือตอนนี้ขาก็สั่นหมดเลย แล้วก็หันมาเจอหมู่บ้านนะครับผม เราก็จะเข้าไปดูของในหมู่บ้านก่อนเลยนะครับ ดวงเราดีมากเลยนะครับ ที่เราเกิดมาก็ได้เห็นหมู่บ้านเลย แสดงว่าคลิปนี้มีสิทธิ์ถึงหนึ่งร้อยวันนะครับ ตอนนี้ก็เจอกับผู้ใหญ่บ้านนะครับ ผู้ใหญ่บ้านก็ทำการต้อนรับเราอย่างดี เชิญชม เชิญหยิบของได้ตามสบายเลยครับ แล้วก็ทำการซัดเตียงไปหนึ่งอันนะครับ ซัดฟักทองไปหนึ่งอัน เสร็จแล้วก็เปิดกล่องมาก็จะเจอกับมัน แล้วก็จะเก็บมาเลยเป็นแปดอันนะครับ แล้วก็มีเมล็ดมันด้วย ตรงนี้มีถุงแล้วก็หยิบหยิบไปเลย เมื่อผู้ใหญ่บ้านประกาศให้เราทำการได้มาปล้นของแล้ว เราก็ไม่เหลือครับ ทั้งเหล็กก็ได้มาสี่อันนะครับผม แล้วก็เราก็จะไปฟาร์มนอกบ้านกันต่อ ตรงนี้ผมก็เดินมาได้สักพักก็มาเจอกับหลุม ผมก็เลยตกใจ เฮ้ย อี พี ที่แล้วเราโดนนี่หว่า ผมก็ไปเปิดบ้านอีกหลังหนึ่ง เพราะว่าตอนนี้มืดแล้ว ทำการตั้งเตียงแล้วก็งีบ เช้าวันที่สองผมก็ทำการมาขุดใต้บ้านเลย เพราะว่าตรงนี้มีขุมทรัพย์ก็คือไม้นั่นเอง ผมก็ทำการมาฟาร์มต่อ ก็เจอกับแร่เขียวสี่ก้อน แล้วก็ snowball อีกแปดก้อน ผมทำการมาแลกกับชาวบ้านคนนี้ คนนี้บอกข่อยว่ารับ ผมก็เลยตีเขาให้ อ่ะ บ่รับก็ต้องถึกแซ่ ผมก็ทำการวิ่งไปกันต่อ มาฟาร์มของในบ้านของชาวบ้านต่อ ได้ของมาอีกเล็กน้อย ขนมปังมาอีกสามชิ้น แล้วก็ได้มาถ่านมาอีกแปดอัน เมล็ดพันธุ์อีกสิบเก้าเมล็ด ฟาร์มจนมืดค่ำ ก็เลยเข้าไปนอนกับชาวบ้าน ก่อนที่จะนอนก็เลยเผามันไว้กินพรุ่งนี้เช้าด้วย เพราะว่าตอนนี้อาหารค่อนข้างที่จะหายากเหลือเกิน ก็เลยกินก่อนแล้วก็นอน ตื่นเช้ามาวันที่สาม ผมก็ได้ทำการมาตัดต้นไม้ในหมู่บ้าน แล้วก็เจอกับตัวกระดูก มันก็เลยยิงผมเข้าให้ จนกระทั่งผมติดสโลว์ แล้วผมก็ได้ทำการตั้งหลักมา แล้วก็จัดการปากเข้าให้ ได้กระดูกมาสองชิ้น เป็นปุ๋ยให้รากมะม่วงเราเลย แต่ตอนนี้เราก็ยังไม่มีแปลงผัก ปุ๋ยเราก็เลยไม่จำเป็นณตอนนี้ เราก็ได้ออกเดินทางกันต่อ จนมืดค่ำและทำการหลับ ตื่นเช้ามาวันที่สี่ ผมก็ทำการออกหน้า แล้วก็กินขนมปังเหลืออยู่หกชิ้น ทำการเคลียร์ของในหมู่บ้านเพื่อที่จะไม่มีหลักฐานว่าเราได้มาอยู่ตรงนี้ ในสุดเราก็มาถึงป่าที่มีต้นไม้อุดมสมบูรณ์ ผมก็เลยอยากจะลองวิ่งเข้าถ้ำดู หลังจากผมวิ่งไปก็ตกหลุมน้ำแข็ง กว่าจะขึ้นมาได้ก็มืดซะแล้ว ในที่สุดผมก็ทำการเคลียร์ของให้หมดแล้วก็สร้างบ้านบนต้นไม้ซะเลย อันยองวันที่ห้าครับทุกๆท่าน เรามาถึงวันที่ห้ากันแล้ว ตื่นเช้ามาป่าเขียวเริ่มมี ผมก็ทำการเคลียร์ของออกให้หมด และก็ใช้คูณสองในการวิ่ง ในที่ผมเคลียร์ของกว่าจะเสร็จนั้น ผมก็เลยได้คิดว่าผมจะไปต่อหรือว่าผมจะสร้างบ้านตรงนี้ดี ผมก็เลยไล่ตีกระต่าย ไล่อะไรกระต่าย ตรงนี้มันค่อนข้างที่จะหายาก ผมก็เลยอยากจะไปหาที่อื่นดู เผื่อจะมีที่ที่ดีกว่าที่นี่ ถ้าที่อื่นมีสัตว์ตัวใหม่ๆ หรือว่ามีสัตว์ตัวที่เยอะกว่านี้ เช่น หมูหมาแกะแพะ ผมก็จะอยู่ที่นั่นเลย และผมก็ได้ทำการเดินมาร้อยกว่าไมล์ จนกระทั่งมาเจอที่ที่ตรงนี้ เป็นพื้นที่ที่ผมคิดว่าน่าจะดีสุดแล้ว ก็ได้ทำการตั้งหลักปักฐานสร้างที่พักตรงนี้ซะเลย หลังจากที่ผมสร้างมาตั้งนาน ก็มืดซะแล้ว ผมก็ทำการตั้งเตียงและหลับ กว่าผมจะหลับได้เพราะว่า ตื่นเช้ามาวันที่หก สวัสดีทุกๆท่าน วันนี้เราเป็นคนไทยก็ขอกราบสวัสดีทุกๆท่านด้วยเด้อ เราทำการวิ่งออกมา ดูป่าว่าตอนนี้ของเราสามารถฟาร์มได้อีกไหม แต่ป่าไม้เราค่อนข้างเยอะเหลือเกิน บ้านไม้เราต้องหลังใหญ่ วันนี้เราก็ขอสร้างบ้านไม้ เพื่อที่เป็นบังเล็กๆ ให้ทุกๆคนได้ดูก่อน เดี๋ยวคลิปเราจะยาว คลิปหน้าเราจะมาทำฟาร์ม เข้าถ้ำ หาเพชร หาแร่ ทุกๆคนอยากให้ผมทำคลิป เก้าสิบเก้า หรือ หนึ่งร้อย วันดี ก็สามารถคอมเมนต์มาได้ อยากให้ผมทำอะไรเกี่ยวกับเมืองหิมะ ก็สามารถคอมเมนต์มาได้ ผมน้อมรับคำติชมของทุกคนและยอมรับความคิดเห็นของทุกๆท่าน และอ่านทุกเม้นต์ของทุกๆท่าน เพราะว่าช่องของเราเป็นช่องเล็กๆนั่นเองนะครับ เออ คลิปนี้ผมก็ขออนุญาตพูดหลายๆเสียงหน่อยนะครับ และจากนั้นผมก็ทำการดูสำรวจป่าไปเรื่อยๆ จนกระทั่งสร้างบ้านเกือบจะเสร็จแล้ว ในที่สุดผมก็สร้างเสร็จแล้ว ติดประตูเหลือแต่ตกแต่งเล็กๆน้อยๆ ก็เลยสร้างบ้านเล็กๆน้อยๆ ก็เลยก่อผิดก่อถูกไปเรื่อยๆ ในที่สุดผมก็สร้างผิดจนได้ เพราะว่าผมน่าจะเอามุ้งลวดมาใส่รั้วนั่นเอง ก็เลยทำการติดรั้วเข้าให้ ติดรั้วเข้าให้ ในที่สุดก็ติดได้ บ้านของผมอาจจะไม่ใหญ่นะครับทุกๆท่าน แต่ก็พออยู่ได้สำหรับหนึ่งคน คลิปหน้าเราจะมาสร้างบ้านให้หลังใหญ่กว่านี้ และผมทำการสร้างกล่องไว้เก็บของด้วย เพราะว่าของตัวนี้เต็มไปหมดแล้วครับ อืม กว่าเคลียร์ของเสร็จก็นานไปนิดนึงนะครับ แล้วก็เกิดมาอีกวัน ออกมาดูหน้าบ้านก็มืดซะแล้ว ผมก็เลยบอกว่าสวัสดีทุกท่าน คลิปนี้ก็ต้องลาตัวไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้า อยากให้ผมทำอะไรเกี่ยวกับ หนึ่งร้อย วัน ในเมืองหิมะก็สามารถคอมเมนต์มาได้ ก็ตอนนี้ก็เริ่มว่ามืดแล้วนะครับ ผมก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วนะครับ คลิปนี้ผมก็ต้องลาตัวกันไปก่อน สำหรับคลิปนี้ผมก็ฝันดีทุกท่าน วันที่เจ็ด อยากให้ผมทำอะไร ในเมืองหิมะ คอมเมนต์มาได้เลยครับ เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ผมต้องลาตัวไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ ขอบคุณที่รับชมครับ